ก็รู้อยู่ว่าเราออกอย่างนี้ก็ต้องออกไปต่อตรงนู้นให้เดินให้เหนื่อยตลอดเวลา
เอาก็เขาไม่ได้บอก
แล้วมันจะรู้แกอะไรตลอดเนี่ย
อืม
ตั้งแถวใหม่ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกัน
ไม่เหนื่อยสรุปว่า can we join
You can't join.
Have a low
You have to wait me.
Until when? ไม่ตั้ง
เฮ้ยพี่กันไหนอ่ะ
เฮ้ยขวางทางเขาโทษทีครับพี่ ไปครับผมจะวุ่นวายนิดนึง
อันนี้ไงตั้งแล้วเนี่ยเธอเริ่ม
เคยเริ่มเลยครับ ได้เสร็จพิธีแล้ว ได้เสร็จพิธี พิธีมีตองเยอะแล้วกันไปแบบว่า
ถอยแล้วค่ะไม่ต้องถอยค่ะไม่ต้องถอยแล้วค่ะ เอา
โอ้ย เช้าวันเย็น โหเย็นวันเช้าวันนี้ I wait you, I wait you.
哇塞，这是哪个明星啊？ Hello Hello，
Hello, hello. Thank you.
哎，这谁呀？
Hello.
อ่ะหลบให้เขา
不知道谁你还一直拍，不知道是谁，反正别人拍我就拍，还握手了。
还问了我的手เขาถามว่าเป็นใคร ถามภาษาจีน เป็นอะไร
Sing a song.
เดี๋ยวรอพี่มาแม่จีนรู้จัก
I wait you นะ
ได้
I wait you นะจ๊ะ
จัดที่สุพรรณเขาบอก
เออวันที่2
เจอเลยครับเจอเลยลงไปก่อนเลยลงไปก่อนเลย ลงไปก่อนเลยเกรงใจ
เด็กๆเดี๋ยวไปกิน ของงานแบบว่าเรา
ได้
เออ เราไม่อยากพักวัน
I'm sing a song.
เออ
โอ้ย เข้าใจ
เฮ้ย มาเพื่อ เมื่อกี้พูดว่าอะไร เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ชอบไปไหนบ้าง
ครูทาส
เหรอ
พี่กันร้องเพลงอะไรก็พอ โอ้ พี่กันเพิ่มรอบได้ปะ
พี่มีสิทธิ์ที่จะเป็น cover
บอกคุณบอยสุนทราภรณ์ The Musical บอกคุณบอยบอกคุณบอย
เอาแค่ละคร เอาแค่ละครเอาคนนี้ คนนี้
มาเล่นด้วยหรือเปล่า
กันแต่ละเพลงนี้ฝึกนานไหมอ่ะ
โอ้โห ไม่บอก
โอ้ยความลับตลอด
การสบาย
ผมจะฟังยาก
นี่สุนทราภรณ์มีกี่เพลงอ่ะ
ผมวิ่งแล้วผมก็ฟังให้มันเข้าหูตลอด เพราะว่าผมไม่คุ้นเลยไม่เคยร้องเลย
สุนทราภรณ์มีกี่เพลงอ่ะ
มันเป็นเพลงที่ไม่ค่อยนี่ เป็นเพลงที่ไม่รู้จัก
บางเพลงเคยได้ยินแต่บางเพลง
ไม่รู้จัก
อะไรเนี่ยภาพเนี่ยถ้าไม่ได้ฟังนานมากแล้ว
พูด
ใช่ ชอบมาก
แม่
เพราะ
แม่แบบ
การ
รอบแล้ว
แม่บอกว่าสาวๆนะถ้าเกิดว่าใครร้องจีบเขาไปเนี่ยเขาไปเลย
ได้หมดแหละแต่ว่าถ้าจะมีอ่านจะได้เลย
เพราะเพลงแบบ
จ้า
การ รีบ
มาแล้วมาแล้วเล่มเลย ไปกันอย่าลืมจับไป ฟังนะจ๊ะ
ไม่วิ่งเลย ไม่ไหว อย่างทันอ่ะ
ก็ขอให้ทุกคนกลับบ้านกันดีๆนะครับ เราจะล่ำลาตรงนี้แหละ นะจะได้ไม่ต้องรอกันถึงดึก สวัสดีครับขอบคุณมาก
ยูเก่งมาก
เจอกันที่8
ครับผม เก่งมาก ไม่จะลำลากัน I love you เฮ้ยขอบคุณสำหรับพวงมาลัยนะครับผม ชอบมาก ไม่ถือว่าไม่ เป็นสองของใคร
ๆเออ
แต่ถ้านับอาจจะเป็นแบบว่ามันก็เน้นแบบเอ้ยได้
เอ้ย
ไม่สบายใช่ไหม
ได้อยู่ปะ ได้กาแฟไหม
เออพี่หาวิธีทำกาแฟอยู่
ยังไง หมายถึงจะที่ทำอันไหนทำมาให้เรา ทำมาให้แขกเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ เอ้า คืนนี้ให้ความหวัง ให้ความหวัง
ระวังรถนะเลี้ยวเปล่ารถเลี้ยวเปล่า
ให้ความหวังตลอดเลย
รถเลี้ยวหรือเปล่า
ระวังไม่ใช่15 เอง ไปคิวมา เออได้ไรเราว่าง เราว่างนะยู
เจอกัน28
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ